เอาเลยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบิ๊กบอสวัตฟักกับเกม FIFA ยี่สิบเอ็ด Career Mode วันนี้เรามาอยู่กับโปเช็ตติโน่ซีรีส์นะครับผมถ้าจำไม่ผิดน่าจะ part ที่ สิบสาม แล้วนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับแมนซิตี้นะครับล่าสุดเนี่ยผมไปเล่นเจอกับแมนซิตี้มานะครับปล่อยให้ซิมแมตช์เพราะว่าคาราบาวครับเนี่ยถ้าทุกคนจำได้และดูมาทุกนัดเนี่ยนัดแรกเนี่ยผมชนะมา ห้าสอง ครับนัดที่สองปล่อยให้ซิมแมตช์ไปเลยแพ้แมนซิตี้ สามหนึ่ง ครับแต่ว่าสกอร์รวมยังคงชนะอยู่ หกประตูต่อห้านั่นเองครับก็เลยเข้ารอบชิงชนะเลิศไปพบกับลิเวอร์พูลนั่นเองครับโอ้โหบอกเลยว่าคู่นี้เด็ดจัดเลยนะครับผมเอาละครับนัดต่อไปวันนี้เราก็ยังคงเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่นะครับผมแล้วก็เออมีข่าวของปอป็อกบาครับตอนนี้เนี่ยมีข่าวว่าปอป็อกบาเนี่ยเหลือสัญญาน้อยกว่าหกเดือนนะครับก็สามารถที่จะเปิดโต๊ะเจรจากับ คู่ค้าอื่นๆได้เฮ้ยผมว่าผมต่อปอป็อกบาดีกว่า ต่อเพื่อขายนะครับผมถ้าเสียฟรีไปผมว่าน่าเสียดายกับปอป็อกบานะ แล้วตอนนี้เขาก็มีความสุขดีกับการเล่นในแมนยูด้วยนะครับผมทางด้านของปอป็อกบา นี่ไง ผมก็จะต่อสัญญาไม่ได้แล้วด้วยนะครับโอ้รู้สึกว่าเขาปิดการเจรจาไปแล้วด้วยครับเอ้า ชิปหายเลยครับผมโอ้เดี๋ยวนะเขาตกลงกับอินเตอร์ไว้แล้วนะครับผมเอาเรียบร้อย เรียบร้อยครับแมนยูจะเสียปอป็อกบาฟรีๆให้กับอินเตอร์มิลานโอ้ my god โอ้โหเสียปอป็อกบาฟรีแบบฟรีไปเลยครับน่าเสียดายมากๆครับโอ้แต่เป็นตอนนี้ปอป็อกบากำลังฟอร์มดีด้วยครับโอ้โหถ้าขายน่าจะได้สักแปดสิบล้านอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเสียฟรีนี่มันเหงาเหมือนกันนะครับเนี่ยโอ้ลืมมาให้ความสำคัญเรื่องสัญญาเลยเสียปอป็อกบาฟรีเฉยโอ้โหเอาล่ะช่างมันเสียปอป็อกบาฟรีไม่เท่าไหร่อะแต่ว่าวันนี้เรามาเจอกับแมนซิตี้เล่นโอลด์แทรฟฟอร์ดครับแมนซิตี้อยู่อันดับสามแมนยูอันดับสี่ครับห่างกันแค่หนึ่งคะแนนถ้าแมนยูชนะจะขึ้น มีสิทธิ์จะแซงขึ้นไปอันดับที่สองของตารางเลยครับตอนนี้ลิเวอร์พูลเป็นอันดับสองครับเอาล่ะ let's go เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงหัวค่ำของอังกฤษนะครับวันนี้แมนยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับแมนซิตี้ครับในฤดูกาลนี้นะครับเรียกว่าเจอกันเป็นผักเป็นปลานะครับคู่นี้ และก็เป็นแมนยูที่ชนะไปสองครั้งครับแล้วก็แพ้ไปหนึ่งครั้งนั่นเองฮะวันนี้ครับแมนยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับมีข่าวร้ายกับทางเจ้าบ้านหนึ่งข่าวนั่นก็คือข่าวของเปาตอเรสครับเจ็บนะครับนัดที่เจอกับแมนซิตี้ในลีกคัพนะครับในนัดก่อนหน้านี้แหละที่แพ้ไป สามหนึ่ง ฮะวันนี้ทางด้านของนิคาซูเร่จะได้ลงเป็นตัวจริงแทนครับผมในส่วนของแมนยูครับทีมเจ้าบ้านดาบิดิกาผู้รักษาประตูครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง มีกองหลังเป็นซูเร่คู่กับวิกเตอร์ลินเดเลิฟครับทิปเปียเตเลสกองกลางนี่มีแม็กโทมิเน่กับไอดีดีครับหน้าเป้าเป็นมาร์คซิยาวเนี่ยครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ สี่ สาม สาม เป๊ปกวาร์ดิโอล่าครับมันจะแบงเมนดี้เล่นแบ็คขวาครับโอ้แปลกพอสมควรนะครับตรงกลางมีเควินเดบอยโรดี้แล้วก็แฟร์นันโยโหกลางรับสองตัวครับแมนซิตี้ฮะวันนี้น่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง มากกว่านะว่ามีกลางรับสองตัวครับแล้วก็อาเกโรหน้าเป้าครับที่โอลด์แทรฟฟอร์ดตอนเย็นเริ่มเกมครับเคลียร์บอลที่บรูโน่เฟอร์นันเดสสูเร่โดนบีบออกมาที่คิปเปีย ทิปเปียแทงเข้ากลางมาตรงนี้มาร์ซิยาวเบิ้ลมามาร์ซิยาวเห็นตรงกลางบูโน่เฟอร์นันเดสแล้วโอ้โหบูโน่ตัดสินใจเอาออกมาที่ลูคัสมูราเปิดเข้าไปยังติดบล็อกอยู่แล้วเป็นเอเดซอนโมราเอสปัดออกมาได้ครับ แฟร์นันดินโย โรดี้ตรงกลางกุนอาเกโรแล้วโรดี้เสาสองโอ้โหลูกนี้คือ perfect play ของแมนซิตี้ครับแมนยูไนเต็ดเจอต่อบอลตามช่องแล้วมีปัญหาลูกนี้ โอ้โหถือว่าบุกชุดนี้ได้น้ำได้เนื้อจริงๆนะทางด้านของแมนซิตี้ของเป๊ปกวาร์ดิโอล่าครับ โดนไปก่อนเลยครับทีมของแมนยูลูกนี้หลุดช่องเข้ามาโอ้โหแต่ว่าคนที่พลาดนี่เป็นคิรันทิปเปียนะไปเบียดไม่ไหวแล้วไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงคิรันทิปเปียจากแบ็คขวาอยู่แบ็คซ้ายโอ้โหแล้วลูกนี้แม็กโทมิเน่พยายามที่จะสไลด์แล้วแต่บอลมันแรงเกินไปครับเป็นราฮิมสเตอร์ริงครับ คิรันทิปเปียวันนี้เป๊ปมาค่อนข้างดุครับเล่นกองกลางตัวรับสองคนเอดีดีออกมาที่แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดเล่นสั้นๆให้มาร์ซิยาวต่อเข้ามามาร์ซิยาวยังได้อยู่แล้วลูคัสบูราตอบกลับมาที่บูโน่เฟเดส บูโน่เฟเดสล็อกกลับมาหนึ่งที บูโน่ล็อกกลับมาบูโน่ยังได้อยู่แล้วบูโน่เปิดเข้าในให้ลูคัสบูราลูคัสบูราเปิดเข้ามาแล้วมาร์ซิยาวโหโดนสกัดไป มาร์ซิยาวส่งให้เอ็นดีดี เอ็นดีดียังโดนแย่อยู่โหแล้วเควินเดอบอยวันนี้เล่นดีจะจัด บูโน่ส่งให้แม็กโจแล้วเชื่อมให้มาร์ซิยาวลูกนี้ยิงด้วยซ้ายไม่แรงเท่าไหร่แล้วบูโน่เปิดเข้ามาตรงนี้หู แรงไปหน่อยครับแต่เก็บดีอเล็กเตเรสเปิดขึ้นมาครับเควินเดอบอยเปิดยาวๆขึ้นมาแต่เป็นกุลโฉบได้แล้วแมนยูจะเล่นเร็วจากดาบิดเคอาร์ครับเปิดขึ้นมายาวๆตรงนี้แล้วผู้ตัดสินเป่าหมดครึ่งแรกก่อนเลยครับ ก็เป็นครึ่งแรกของ แมนซิตี้ไปก่อนครับ หนึ่งศูนย์ นะครับแต่ว่าเนื้อเกมเนี่ยแมนยูก็พยายามที่จะบุกกลับในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับแต่ว่ายังคงไม่ได้ประตูครับ เป็นลาฮิมสเตอร์ลิงครับที่ทำให้แมนซิตี้เนี่ยขึ้นนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ ครับแล้วมาดูครึ่งหลังกันต่อครับผม แล้วตรงนี้คีแรนทิปเปียสะบัดหลุดมาได้แล้วคีแรนทิปเปียขึ้นมาเองเลย ขึ้นมาตรงนี้คีแรนทิปเปียเห็นทางด้านของทางขวาหลุดเข้ามาแล้วส่งให้มาร์คซียาวได้กดขวาลูกนี้แล้วก็เป็นประตู หนึ่งหนึ่ง แล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เอาเลยครับผมอองโตนี่มาร์ซียาวครับเรียกว่าตีเสมอมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนั่นเองฮะ ลูกนี้เป็นการสวนกลับขึ้นมาได้สวยฮะต้องชมคีแรนทิปเปียครับที่ เรียกว่าสกัดบอลจากแดนตัวเองแล้วพาขึ้นจากรับมาเป็นรุกฮะแล้วส่งให้ลูคัสมูราต่อบอลเร็วให้มาร์ซิยาวได้จบ ดวลหนึ่งต่อหนึ่งตรงนี้ก็ไม่พลาดฮะ แต่สัมผัสแรกค่อนข้างดีครับดีกว่าสัมผัสแรกจังหวะก่อนหน้านี้ที่แตะไปเข้ามือของเอเดซอนนะอเล็กเซเรสม้วนมาให้บูโน่ชิมเข้ากลางมาที่เอดีดีส่งให้แม็กโทมิเน่แล้วแม็กโทมิเน่เห็นทางขวาหลุดมาที่ลูคัสมูราลูคัสมูราเปิดเสาสองตรงนี้เบนจามินเมนดี้เก็บได้แล้วจะได้ส่วนขึ้นมาที่กุนอาเกโร ทิ้งเข้าในมาที่เควินเดบอยแล้วลินเดเลิฟไปเอาออกมาแล้ว เอาแล้วออกมาสวยมากตรงนี้แล้วทางขวาขอบอลอยู่ที่ลูคัสบูราแล้วลูคัสบูราเปิดเข้ามาตรงกลางเป็นบูโน่ยิงโหบดบดไป โอ้น่าเสียดายมากครับลูกนี้คือเปิดมาดีแล้วบูโน่ยิงมันบดลงพื้นบอลมันก็เด้งข้ามคานไปเฉยเลยฮะ โอ้จะเป็นสองลูกในการ สวนกลับนะโอ้แต่ว่าลูกนี้ทำไม่ดีพอแล้วเปลี่ยนคนแรกเลยครับแมนซิตี้จะส่งทางด้านของคายวอลเกอร์ลงมาแทนเมนดี้ฮะ โลดี้พลาดไปแล้วแม็กโจมีเนขืนจนได้ส่งให้ตรงนี้ยังไม่ดีพอเป็นบอลของแมนซิตี้อยู่ครับตรงนี้เข้ามาตรงกลางราฮิมสเตอร์ลิงแล้วแม็กโจมีเนออกขวามาที่ลูคัสบูราลูคัสบูราต่อให้มาร์คซิยาวตรงนี้เร็วกว่ามาร์คซิยาวหลุดขึ้นมาแล้วมาร์คซิยาวกดขวาเป็น สองหนึ่งเลย โอ้โหพอได้หลุดเข้านั้นแหละครับแมนยู ทางด้านของแมนซิตี้เนี่ยโอ้โหพยายามที่จะกดดันแมนยูบีบเร็วไม่ให้แมนยูเล่นเร็วครับแต่ว่าลูกนี้เนี่ยคือบีบพลาดตำแหน่งเสียหมดเลยครับกลายเป็นว่าปล่อยให้มาร์คซิยาวได้วิ่งครับแล้วก็เป็นสองประตูต่อหนึ่งนะครับมาร์คซิยาวก็เน้นจริงๆฮะลูกนี้กดเต็มข้อล่อเต็มแข้งเลยครับเข้าทะแยงซ้ายไปเลย เปิดขึ้นมาสามนาทีครบแล้วแล้วผู้ตัดสินน่าจะเป่าหมดเรียบร้อยครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับก็บุกมาพ่ายแมนยูในโอลด์แทฟฟอร์ดสองประตูต่อหนึ่งนั่นเองครับโอ้โหถือว่าน่าเสียดายครับขึ้นนำก่อนในครึ่งแรกครับจากราฮิมสเตอร์ลิงครับแล้วโดนตีเสมอแล้วก็ขึ้นนำมาจากมักซิยาวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองครับ จบกันไปคู่นี้ถือว่าเป็น แมนเชสเตอร์ดาร์บี้สองนัดติดครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะไปอย่างละหนึ่งนัดนั่นเองครับแต่ผลดีเนี่ยออกมาจากแมนยูทั้งคู่เลยนะแมนยูแพ้แต่ว่าได้เข้ารอบชิงชนะเลิศแมนยูชนะแล้วก็ได้ขึ้นไปอยู่อันดับที่สามนั่นเองครับผม เอาละครับในช่วงตลาดนักเตะหน้าหนาวตรงนี้ครับเดือนมกรากำลังจะปิดตัวลงครับแมนยูก็เสริมไปสองคนเน้นๆเลย คนแรกเนี่ยก็รู้สึกว่าจะเป็นนิคาซูเร่ครับคนที่สองเนี่ยก็เป็นทางด้านของเซอร์เจนนะครับซาเจนจอร์ซาเจนกองหน้าดาวรุ่งนั่นเองนะครับผมมีดีลอะไรเข้ามาครับบูโน่แฟร์นันส์โอ้ my god เรียลมาดริดโอ้โหมันมาแล้วครับเรียลมาดริดยื่นซื้อบูโน่แฟร์นันส์โอ้โห ราคา หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดเก้า ล้านยูโร my god แพงมากเลยนะเนี่ยโอ้แต่ว่าประเมินราคาไว้สักประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามถึงสองร้อยห้าสิบสี่ ล้านยูโร ผมลองเล่นๆกับมันดูไหม ผมลองขายไปสักสองร้อยยี่สิบล้านยูโรลองดูถ้ามันแน่จริงให้มันซื้อมา <laughs> ถ้ามันไม่เอาเนี่ยผมก็ไม่สนใจครับซีดานมาคุยกันเองด้วยนะอยากได้อะจัดฮะ สองร้อย ยี่สิบสองอ่ะยี่สิบล้านยูโรแล้วกันนะครับนี่มานี่ให้แบบราคาแบบปานีจะจัดครับอ่ะ จะเป็นนักเตะที่แมนยูขายแพงที่สุดในประวัติศาสตร์หรือไม่ฮะ <laughs> มันให้แค่ร้อยสามสิบสามล้านโอเคงั้นก็รู้แล้วว่าไม่เอาจริงครับก็ ปฏิเสธไปเลยนะครับ ผมมาแย่มาเล่นเท่านั้นแหละผมก็ไม่อยากขายละบูโน่อะไรเรียกไปสองร้อยกว่าล้าน <laughs> โอเคเดี๋ยวชั่วโมงสุดท้ายเราไปดูครับว่ามีใครซื้อมั่งทางด้านของอาร์เซนอลครับซื้อตัวแวงเข้ามาแล้วก็เฮนเดอร์สันไม่รู้เฮนเดอร์สันไหนเหมือนกันนะ แล้วมีทีมอย่างทีมใหญ่ๆเดี๋ยวให้ดูทีมใหญ่ๆแล้วกันนะครับเชลซีซื้อลูก้าดีนเข้ามา ทางด้านกวยเดสเข้ามานะครับโอ้ถือว่า น่าสนใจขายลิสเจมไปใช่ไหมน่ะแล้วก็มี เลสเตอร์ซิตี้ครับซื้อสโตนเข้ามาไม่รู้ว่าเป็นจอห์นสโตนหรือเปล่าเห็นแมนซิตี้ต้องการกองหลังตัวใหม่อย่างแม็กควายอาจจะเป็นไปได้ครับหน้าของลิเวอร์พูลขายไวนาดุมโกเมสเฮนเดอร์สันออกไปอ้อเฮนเดอร์สันน่าจะย้ายไปอาร์เซนอลแน่เลยแล้วก็ซาอูนีเกสกับโรมันโยรี่โอ้โหย้ายมาลิเวอร์พูลครับโหลิเวอร์พูลเสริมหนักจัดแต่แมนซิตี้ก็โบรโซวิชเข้ามาครับแล้วขายสโตนจริงๆด้วยครับทางด้านของปอปปาก็ออกไปเรียบร้อยแล้วครับผมย้ายไปที่อินเตอร์มิลานนะครับแต่ว่าน่าจะ ย้ายไปตอนช่วงตลาดนี้เลยเหรออาจจะเป็นไปได้นะครับแล้วก็สุดท้าย ของทีมสเปอร์นะครับนั่นก็คือมีใครเข้าใครออกนะครับสเปอร์ ขายเดวีสนะครับ ไดเออร์เดเวลวิงโอ้โหขายเยอะมากเชลซีอ่ะสเปอร์ขออภัยสเปอร์เนี่ยเดี๋ยวดูครับอาจจะฟอร์มรูดก็ได้ว่าตอนนี้เป็นจ่าฝูงอยู่นะเดี๋ยวมาดูกันนะครับเอาล่ะปิดตลาดนักเตะครับผม เกมนี้ครับของแมนยูไนเต็ดครับมาเยือนเซนต์เจมส์พาร์คนะครับผมบ้านของนิวคาสเซิลนั่นเองครับ ก็เป็นทีมอันดับสิบเอ็ดของตารางครับวันนี้นำทีมโดยแม็กโทมิเน่แล้วครับ ตอนนี้เนี่ยแมนยูดูเหมือนว่าจะวางแม็กโทมิเน่เป็นกัปตันทีมครับเนื่องจากเฮร์รี่แม็กไกวร์ก็เป็นตัวสำรองครับแล้ววันนี้เดกอาก็ไม่ค่อยได้ลงครับบรูโน่เฟร์นันเดสเนี่ยก็ให้น้องเป็นกัปตันทีมครับเนื่องจากเป็นเรียกว่าลูกหม้อมาจากแมนยูครับอาจจะให้เกียรติกันนะ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเจ้าบ้านครับมาระบบหลังสามนั่นเองครับมาตรงนี้มีเฟอร์นันเดสครับเอริกไดเออร์เจมส์ตาคอฟสกี้ครับตรงกลางมีอาร์เมรอนครับเฟอร์นันเดสเชลวี่ครับหน้าเป้ามีโจลินตันกับวิลสันนั่นเองฮะ ก็ระบบหลังสามหรือสามห้าสองนั่นเองครับถ้ามองไกลๆนะก็ถือว่าแมนยูไม่ชอบหลังสามอยู่แล้วครับเจอทีมหลังสามเล่นไม่ออกครับแมนยูสี่สองสามหนึ่งครับนี่เทนเดอร์สันครับอารอนวิซาก้านิคาซูเร่ลินเดเลิฟครับและตรงกลางมีสกอตแม็กโทมิเน่กับเอ็ดดีตี้ครับเดอะไวท์แม็กนิวนี่ลงเป็นตัวจริงฮะบูโน่เฟร์นันเดสครับแรดฟอร์ดหน้าเป้าอองโตนี่มาร์คซิยาวนั่นเองครับก็วันนี้ก็ให้ รุ่นน้องอย่างดีเดนสันลงแล้วเกมมันจะเริ่มครับเขี่ยบอลที่นิวคาสเซิลครับเตเลสแทงเข้ามาให้ตรงนี้มาร์คซิยาวได้ปั่นไกลๆหูย top form อยู่ตอนนี้ แล้วขอส่องก่อนเลยครับในช่วงแรกครับ แต่ผมที่สองแมนยูครับมาแบบรวดเร็วแล้วแมนยูโฉมนิคาซูเร่ได้มงตรงนี้แรดฟอร์ดยิงโอ้โห โอ้โหนิคาซูเร่ได้ขึ้นแต่ว่าดูเหมือนจะไม่ค่อยดีแต่แรดฟอร์ดลูกนี้ปฏิกิริยาวิ่งเข้าไป ถือว่าใช้ได้นะมาคาร์ดฟอร์ดนะ เปิดแต่มุมที่บูโน่เฟรนเดสครับ เข้ามาตรงกลางนิคาซูเร่เป็นเป้าหมายแต่ไม่ถึงครับแล้วบูโน่เฟรนเดสเปิดเข้ามาตรงนี้แล้วมาซิยาวเกือบได้มงเก็บที่เดไวแม็กนิวต่อให้แม็กโจมีเน่ได้กดนะแม่ยังคงติดอยู่ เดไวแม็กนิวล็อกกลับมาเอเดนสันเปิดจงโจมาทางซ้ายโอ้โหเปิดเล่นยากแล้วตรงนี้เตเรสโอ้โหถือว่าเอาบอลลงได้สวยเตเรสส่งให้แรดฟอร์ดต่อให้บูโน่ได้เพิ่มตรงนี้บูโน่กดซ้ายโหดูบัสกาบ โอ้โหยังยืนตำแหน่งได้ดีและปฏิกิริยาดีมากครับเตเลสเล่นใกล้ๆที่แม็กนิวออกมาที่แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดล็อกกลับมาแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดกดขวาหูยช่องมันโล่งครับก็เลยขอกดหน่อยอะ โอ้โหมาเป็นชุดเป็นฉากกันนะแมนยูลูกนี้แต่ดูบัฟก้าก็ยังมีความยอดเยี่ยมอย่างต่อเนื่องฮะ ซูเร่แทงขึ้นมาให้อเล็กซ์เตเลส เอ็นดีดีแทงเข้ามาตรงนี้สวยมากครับบูโน่เฟรนันเดสออกมาที่เตเรสแล้วเตเรสเห็นเสาสองตรงนี้ได้มงโอ้ยเดอะไวท์แม็กนิวลูกนี้คือสุดยอดจริงๆครับ โอ้โหทำได้สวยครับเนี่ยโทรมาหาครับ โอ้เปิดพุ่งๆลูกนี้แรงมากครับโอ้แต่เขาเลือกที่จะพักอกหนึ่งทีแล้วใช้หัวเนี่ยสะบัดโหม่งเข้าไปนะครับโอ้ เร็วมากครับตรงนี้เป็นแอสซิสต์ของอเล็กซ์เตเรสเปิดเข้ามาพักอกหนึ่งทีแล้วโอ้โหลูกนี้เล่นยากมากแต่ว่า อุ้ยความสามารถเฉพาะตัวในการ control บอลนี่คือดีจัดนะเดอะไวท์แม็กนิวครับ แล้วไปปะทะกับผู้รักษาประตูแต่ก็ไม่ฟ้าจังหวะนั้นมัน ห้าสิบ ห้าสิบ แล้ว มาคาแรดฟอร์ด หันหน้าเข้าประตูครับมาคาแรดฟอร์ดเลี้ยงขึ้นมาเองเล่นใกล้ๆกับตรงนี้แล้วโอ้โหเชื่อมตรงนี้ยังไงก็หลุดแล้วแรดฟอร์ดยิงโหติดดูบาสกาครับ โอ้ยิงไม่ดีพอแรดฟอร์ดลูกนี้ชะล่าใจไปหน่อยหรือเปล่า แล้วยังได้อยู่ครับที่อาร์เมลอน อาร์เมลอนชิปขึ้นมาตรงนี้ยังได้ที่เฟอร์นันเดส ยังออกมาที่เลวิสได้แล้วดวลกับวาบิซาก้า เข้าตรงกลางมาโจลินตัน โจลินตันให้อาร์มิลอนออกมาตรงทางขวาครับและยังได้อยู่ที่เฟอร์นันเดสโดนเอ็นดีดีดักทางเอ็นดีดีทำได้ดีมากแล้วเอ็นดีดีต่อให้บูโน่เฟอร์เดส บูโน่เห็นตรงกลางทิ่มมาที่มาร์คซียาวมาร์คซียาวตรงนี้ทางขวาขอโอ้โหแต่มันช้าไปหน่อยครับมาร์คซียาว ดึงค่อยๆเล่นง่ายๆแล้วออกขวามาที่วาบิสก้าต่อมาให้เดวายแม็กนิวทิมเข้ามาตรงกลางแล้วบูโน่เฟรเดส ยังไม่เห็นช่องแล้วยังเล่นกันสองคนบูโน่เฟรนเดสตรงนี้หลุดขึ้นมาบูโน่ล็อกหนึ่งทีแล้วบูโน่ปั่นขวาโอ้โหลูกนี้ โอ้หลอกได้สวยแต่ว่า ยังปั่นไม่เข้าเอริกไดเออร์วันนี้โดนหลอกครับด้วยความช้าของเขาฮะ วาบิสก้าออกมา ที่เตเลสเตเลสออกมาที่วางฮีชานแล้ววางฮีชานลงมาสัมผัสแรกยังคงคึกคึกอยู่วางฮีชานส่งให้คาวานี่ตรงนี้ได้ยิงโหย ถือว่าช่องนี้ทำได้ดีมากแต่ว่ามุมมันแคบจะจัดนะ โอ้ฉีกตัวไปได้ดีครับคาวานี่ยิงโอ้โหยิงว้าวอะคาวานี่โอ้โหเราก็นึกว่ายิงโดนนะเก็บจังหวะสองที่บูโน่เฟอร์เนสบูโน่เปิดออกมาที่ เอ็น ดี ดี โจลินตันเก็บได้อเล็กซ์เตเรสเตเรสยิงกดไปแล้วดูบาสกาตรงนี้แต่คาวานี่โอ้โหเพชรฆาตจะวิ่งเข้าไปโหม่งนะโอ้ ดอกสุดท้ายของนิวคาสเซิลยังได้อยู่หรือไม่สามนาทีแล้วผู้ตัดสินไม่ให้ครับกลายเป็นว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเอาชนะไปหนึ่งต่อศูนย์ในเซนต์เจมส์พาร์คครับ ก็เป็นนัดที่แมนยูก็บุกตลอดครับแต่ว่ายังคงเจอปาฏิหาริย์ของดูบัฟกาปัดได้เรื่อยๆครับกลายเป็นว่ายิงได้แค่หนึ่งลูกครับ หนึ่งศูนย์ จบในเกมนี้ครับผม จบกันไปครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับช่องพี่บอยตะฟักด้วยนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปนี้นะครับผมโปเช็ตติโน่ซีรีส์ใน FIFA ยี่สิบเอ็ด Career Mode ครับเจอกันใหม่ตอนหน้านี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย